อ่ะโอเคเนาะอันนี้มาต่อในเรื่องการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์เนาะ การหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์เราจะต้องอาศัยเรื่องการหาฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดมาเนาะเพราะว่าเรื่องนี้จะช่วยเราในการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์อ่ะ วิธีการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ก็คือ อันดับแรกเลยก็คือ หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันเนาะ อ่ะขั้นตอนที่สอง ตรวจสอบฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดเนาะ ขั้นตอนที่สามก็คือแทนค่าวิกฤตเนาะ แทนค่าวิกฤตลงใน fx เนาะ เพื่อหาคู่อันดับ ที่เป็นจุดสูงสุดต่ำสุด อ่ะเดี๋ยวพาทำโจทย์เราจะได้เห็นภาพมากขึ้นเนาะโดยใช้สามขั้นตอนดังนี้แหละอ่ะ เช่น ยกตัวอย่างให้ fx เท่ากับ x กำลังสามลบ หก x กำลังสองบวก เก้า x บวกห้าอ่ะ ให้เราหาอ่าหาจุดสูงสุดจุดต่ำสุดเนาะ อืมอันดับแรกเลยเราคือหาอนุพันธ์เนาะก็คือ diff เลยอ่ะ diff ฟังก์ชันก็จะกลายเป็น สาม x กำลังสอง ลบ สิบสอง x บวกเก้าเนาะ <coughs> จากนั้นเราเช็คฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดเนาะอ่ะตรวจสอบฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดก็คือ เราเอาตัว diff เนี้ยมาแยกเป็นฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดอ่ะเราตรวจสอบฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดก่อน อ่ะ ตรวจสอบฟังก์ชันไม่เอาอย่างนี้แล้วกันเอาเป็น <coughs> ตรวจสอบฟังก์ชัน เพิ่ม ลด หลักการตรวจสอบก็คือเราจะ จับไอ้ตัวที่เรา diff แล้วนะเท่ากับศูนย์ ก็คือจับตัวเนี้ยเท่ากับศูนย์โอเคปะเพราะฉะนั้นเราจับตัวเนี้ยเท่ากับศูนย์เลย ก็จะกลายเป็น สาม x กำลังสองลบ สิบสอง x บวกเก้าเท่ากับศูนย์ อ่ะทีนี้อันนี้เลขเยอะเนาะเราจับหารสามทั้งสมการก่อนเพราะว่ามันหารสามลงหมดเนาะเราหารสามทั้งสมการ ก็จะเป็น x กำลังสอง ลบ สี่ x บวกสามเนาะเท่ากับศูนย์จากนั้นแยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบเพื่อหาค่าวิกฤตเขียนลงเส้นจำนวนเนาะ เป็น x กับ x เราก็แยกเลยสามอะไรคูณกันได้สามรวมกันได้ลบสี่ก็สามคูณหนึ่งใช่ไหมแต่รวมกันได้ลบตรงนี้เป็นบวกก็ต้องเป็นลบลบอ่ะทีนี้จับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ก็จะได้ x เท่ากับหนึ่งกับสามโอเคไหมก็คือ x ลบสามเท่ากับศูนย์ย้ายสามไปก็ได้ x เท่ากับสาม x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ย้ายลบหนึ่งไปก็เป็นหนึ่งนี่เนาะได้ค่าวิกฤตมาปุ๊บเขียนลงเส้นจำนวน เอาไปเขียนลงบนเส้นจำนวนเนาะ แบบนี้ อ่ะ เรียงลำดับเหมือนเดิมเลยน้อยอยู่ฝั่งซ้ายมากอยู่ฝั่งขวาโอเคปะอ่ะฉะนั้นเขียนตัวน้อยฝั่งซ้ายก่อนก็คือหนึ่งแล้วก็ตามด้วยตัวมากก็คือสาม อ่ะพอได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็เขียนช่วงบวกลบเลยก็คือเขียนจากขวาไปซ้ายเนาะโดยเริ่มจากบวกสลับกับลบเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอืม เนี่ยอันนี้คือเราจะตรวจสอบฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดได้แล้วก็คือ ในช่วงที่มันเป็นค่าบวกเนี่ยเห็นปะช่วงที่มันเป็นค่าบวกตรงเนี้ยมันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม เพราะว่าเห็นปะจำหลักการหาเอ่อฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลดได้ใช่ไหมการที่มันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มได้คือค่า x จะต้องอยู่ในช่วงบวก และมันจะเป็นฟังก์ชันลดในค่า x ที่เป็นช่วงลบโอเคปะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกัน เราจะได้ว่ามันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มในช่วงบวก อ่ะฉะนั้นช่วงลบมันก็จะเป็นฟังก์ชันลด อย่างนี้ จากนั้นเราดูลักษณะแนวโน้ม เข้าใจไหมอ่ะ เราดูแนวโน้มยังไง การที่ฟังก์ชันมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มหมายความว่าถ้าเราวาดกราฟ กราฟมันจะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ปะอย่างนี้ อ่ะ ขอขยับหน่อยแล้วกัน ปึ๊บ อ่ะ การเวลาเราวาดกราฟเนี่ย กราฟมันจะพุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆอย่างนี้ เข้าใจไหมเวลาเป็นฟังก์ชันเพิ่ม นี่ มันจะ มันจะพุ่งขึ้นสูงเรื่อยๆอย่างนี้ อืม อ่ะ แบบนี้ใช่ไหมในช่วงที่เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ก็คือในช่วงนี้ เนี่ย ฟังก์ชันเพิ่ม ฟังก์ชันเพิ่มคือช่วงนี้ ไฮไลท์ดีกว่า อืม อ่า นี่ ช่วงฟังก์ชันเพิ่ม อ่ะ มันกราฟมันจะพุ่งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะ แล้วพอเราไปวาดกราฟในช่วงที่เป็นฟังก์ชันลดบ้าง ช่วงที่เป็นฟังก์ชันลด เวลาเราเขียนกราฟ กราฟมันจะลดลงอย่างนี้ใช่ไหมปึ๊บ เห็นปะเนี่ย กราฟในช่วงฟังก์ชันลดมันจะลดลงอย่างนี้ อ่า หมายความว่าเห็นไหม เราดูแนวโน้มของกราฟ พอเป็นฟังก์ชันเพิ่มมันพุ่งขึ้นอย่างนี้ แล้วพอมันมาอยู่ในช่วงลบมันลงอย่างนี้ อ่า จากนั้นมันไปเพิ่มอีกมันขึ้นอย่างนี้ อ่า เห็นไหมว่ามันจะเกิดจุดยอดสองจุด เห็นไหมมันจะเกิดจุดยอดสองจุด ก็คือจุดยอดบนนี้ กับจุดยอดด้านล่างตรงนี้ อ่า แสดงว่าเรารู้แล้วว่าจุดสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชันอยู่ตรงไหนบ้าง อ่ะ จุดสูงสุดก็คือจุดที่อยู่สูงใช่ไหม จุดสูงสุดก็คือจุดนี้ คือจุดที่ค่า x เป็นหนึ่งอ่ะ เรารู้แล้วว่าจุดสูงสุดตรงนี้ ก็คือจุดที่ x เท่ากับหนึ่งโอเคปะ อ่ะ และอันนี้คือจุดต่ำสุด อ่ะ จุดต่ำสุดก็คือจุดที่ x เท่ากับสาม ฉะนั้นเรารู้แล้วว่าจุดสูงสุดคือ x เท่ากับหนึ่ง จุดต่ำสุดคือ x เท่ากับสาม ฉะนั้นเราเข้าขั้นตอนที่สามเลยก็คือแทนค่าวิกฤตลงในฟังก์ชัน fx เลย อ่ะ ฉะนั้นเรามาดูก่อน fx ของเราคือ x กำลังสามลบ หก x กำลังสองบวก เก้า x บวกห้าอ่ะ ฉะนั้นเราเอาหาจุดสูงสุดต่ำสุดไปเลย อ่ะ เริ่มจากหาจุดสูงสุดสัมพัทธ์ก่อน จุดสูงสุด สัมพัทธ์ อืม จุดสูงสุดสัมพัทธ์ก็คือเราหาไอ้แทนค่า x ที่มันเป็นเอ่อค่า x ที่เป็นจุดสูงสุดเนาะ ซึ่งค่า x ที่เป็นจุดสูงสุดคือ x เป็นหนึ่ง ฉะนั้นเราเอาหนึ่งลงไปแทนในฟังก์ชันก็กลายเป็น f หนึ่ง เป็นหนึ่งกำลังสามลบหกคูณหนึ่งกำลังสองบวกเก้าคูณหนึ่งแล้วก็บวกห้าอ่ะ คิดเลขออกมาเลยเนาะ ก็เป็นหนึ่งลบหกบวกเก้าบวกห้า ตรงนี้ก็เป็น เก้า หนึ่ง อันนี้เป็นสิบ ลบหกบวกห้าก็เป็นลบหนึ่ง สิบลบหนึ่งก็เหลือเก้าก็ได้ f หนึ่งเป็นเก้าฉะนั้นจุดสูงสุดสัมพัทธ์ของเราก็คือจุด หนึ่ง เก้า คู่อันดับหนึ่ง เก้านั่นเอง อ่ะ ต่อไปเราไปหาจุดต่ำสุด จุดต่ำสุดก็คือแทนค่า x ที่เป็นค่าที่ต่ำเอ้ยที่เราไปหามาเนาะจากการตรวจสอบฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลด ก็คือจุดต่ำสุดคือจุดที่ x เท่ากับสามฉะนั้นเราเอาไปแทน ก็เป็น f สาม ก็เท่ากับ สามกำลังสองลบเอ้ยต้องเป็นกำลังสาม สามกำลังสามลบหกคูณสามกำลังสองบวกเก้าคูณสาม บวกห้าอ่ะ คิดเลขเลย สามกำลังสามเป็นยี่สิบเจ็ด หกคูณสามกำลังสองคือหกคูณเก้า เก้าคูณสามยี่สิบเจ็ด บวกห้าอ่ะ f สาม ยี่สิบเจ็ดบวกยี่สิบเจ็ด ก็เป็นห้าสิบสี่ เก้า หกก็เป็นลบห้าสิบสี่อ่ะแล้วก็บวกห้า ก็ห้าสิบสี่ลบห้าสิบสี่หายก็เหลือ ห้าฉะนั้นเรารู้แล้วว่าจุดต่ำสุดก็คือจุดคู่อันดับสาม ห้า อืม ฉะนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าจุดสูงสุดสัมพัทธ์กับจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ก็คือหนึ่ง เก้าเป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์แล้วก็สาม ห้าเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์โอเคเนาะประมาณนี้สำหรับการหา จุดสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์เนาะหลักการก็คือ diff ก่อน diff ก่อน diff เสร็จปุ๊บเอามาจะเท่ากับศูนย์จับเท่ากับศูนย์จับไอตัวที่เรา diff เนี่ยมาเท่ากับศูนย์แล้วก็แยกตัวประกอบหาค่าวิกฤตพอได้ค่าวิกฤตปุ๊บเขียนลงบนเส้นจำนวนแบ่งช่วงบวกลบบวกจากนั้นดูแนวโน้มถ้าเป็นบวกกราฟจะพุ่งขึ้นเห็นไหมเป็นลดกราฟพุ่งลงเป็นบวกกราฟพุ่งขึ้นอ่ะแล้วดูความต่อเนื่องของกราฟมันอันนี้มันพุ่งขึ้นแล้วมันลดลงแสดงว่าตรงเนี้ยจะเป็นจุดสูงสุดส่วนอันเนี้ยมันลดลงแล้วมันพุ่งขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นจุดต่ำสุด พอเรารู้แล้วว่าจุดสูงสุดมันอยู่ที่ตำแหน่ง x เป็นหนึ่งเราก็จำไว้เลยว่าจุดสูงสุดคือจุดที่ x เท่ากับหนึ่ง แล้วเราไปดูตรงจุดต่ำสุดคือจุดที่ x เป็นสามฉะนั้นเราก็จำไว้เลยว่าจุดสูงสุดคือจุดที่ไอจุดต่ำสุดเนี่ยคือจุดที่ x เท่ากับสามเราก็เอาไปแทนค่าในฟังก์ชันเริ่มต้นนะก็คือฟังก์ชันที่เขาให้มาไม่ใช่แทนในฟังก์ชันที่เรา diff นะแทนในฟังก์ชันเริ่มต้น พอแทนในฟังก์ชันเริ่มต้นปุ๊บอ่ะค่า y ที่ได้ออกมามันจะกลายเป็นค่า y ของคู่อันดับฉะนั้นเวลาเราตอบเราจะตอบเป็นคู่อันดับเนาะคือจุดที่ x เป็นหนึ่งได้ค่า y เป็นเก้าจุดสูงสุดสัมพัทธ์ของเราเลยกลายเป็นหนึ่ง เก้าจุดที่ x เป็นสามค่า y ออกมาเป็นห้าเราก็เขียนเป็นคู่อันดับสาม ห้าเป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ประมาณนี้เนาะสำหรับการหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์โอเคไหม